สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เมื่อวานนี้นะครับนำเสนอไปเกี่ยวกับบอนที่ราคาเบาๆนะครับ วันนี้นะครับผมเพื่อเป็นการสลับสับเปลี่ยนกันนะครับผมจะนำบอนสีที่เป็นฟอร์มกอนะครับผมขนาดกลางไปถึงขนาดใหญ่ อยู่ทางฝั่งนี้นะครับผมเผื่อท่านใดชอบที่เป็นฟอร์มกอเผื่อเอาไปตกแต่งประดับหน้าบ้านนะครับผมวันนี้ จะคัดเลือกไม้โทนสีแดงและกะสีชมพูอย่างเช่นบอนสีฮกหลงมาให้ท่านนั้นได้นำไปตกแต่งบ้านนะครับ วันนี้นะครับผมจะนำบอนสีโบราณนะครับผมที่เป็นบอนเก่าๆสามารถที่จะไปตั้งประดับโชว์หน้าบ้านมาให้ทุกท่านนั้นได้รับชมกันอยู่หลายกระถางอยู่นะครับ ไปรับชมกันเลยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ต้นที่เป็นไซส์ใบใหญ่ๆ อย่างเช่นบอนสีฮองเฮานะครับสำหรับบอนสีฮองเฮานั้นเพิ่นจะมีเอกลักษณ์ตรงที่ใบเพิ่นจะใหญ่และกว้างนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับเป็นฟอร์มกอกำลังสวยนะครับผมกอนี้มีจำนวนต้นอยู่ที่กระถางนี้นะครับผมมี 7-8 ต้นพร้อมหน่อด้วยนะครับผมกระถางนี้จะขายอยู่ที่ 350 รวมส่งนะครับผมอันนี้สำหรับคนที่ชอบกอขนาดกลางๆนะครับผมหรือว่าท่านใดที่อยากได้กอขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับผมแล้วก็ได้จำนวนต้นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมนำเสนอกอนี้นะครับ ท่านใดอยากได้บอนสีฮองเฮาที่มีใบค่อนข้างที่จะดกแล้วก็ได้ต้นหลายนะครับผมนำเสนอกอนี้นะครับผมกอนี้นะครับผมมีความพิเศษตรงที่ใบเพิ่นจะแดงดีสวยมากๆเลยนะครับผมสีขาวประดับบริเวณหูข้างใบนะครับผมสำหรับกระถางนี่นะครับผมได้จำนวนต้นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมประมาณ10 กว่าต้นเลยนะครับผมมีแต่ต้นใหญ่ๆนะครับเป็นกอเนียนๆแบบนี้เลยนะครับผมกอนี้จะขายอยู่ที่500รวมส่งนะครับผมท่านใดที่สนใจบอนสีฮองเฮาที่เป็นกอสวยๆนะครับใบดกๆมีกระถางนี้นะครับผมมานำเสนอนะครับสำหรับท่านใดที่มีงบหน่อยก็แนะนำเลยนะครับสำหรับกระถางนี้ใบดกดีสวยมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าท่านใดอยากได้บอนสีนาคราชนะครับผมเพื่อไปเลี้ยงคู่กันนะครับสำหรับบอนสีนาคราชนั้นใบเพิ่นจะเรียวยาวนะครับผมแล้วกับใบแดงเช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับกอนี้นะครับผมเป็นกอขนาดกลางและใบค่อนข้างที่จะสวยนะครับใบผิวนะครับผมวันนี้มีนำเสนออยู่2กอ สำหรับกอใหญ่นั้นเสนอต้นต่อไปนะครับมาดูกอนี้ก่อนนะครับผมสำหรับกอนี้นะครับผมเป็นใบค่อนข้างที่จะผิวและสวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับบอนสีนาคราชกระถางนี้นะครับผมนี่ มันจะมีเอกลักษณ์ตรงที่บางใบของเพิ่นนั้นจะเป็นใบผิวเรียวยาวอย่างนี้เลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับมีจำนวนต้นอยู่ที่ สำหรับบอนสีนาคราชกระถางนี้นะครับผมถ้านับรวมหน่อที่งอกขึ้นมาด้วยได้ถึง10ต้นเลยนะครับผมแล้วมีหน่อกำลังงอกขึ้นตรงกลางด้วยนะครับสำหรับกระถางนี้ท่านใดที่ชอบขนาดไซส์กลางๆนะครับผม กระถางนี้นะครับเป็นขนาดไซส์กลางๆจะขายอยู่ที่500รวมส่งนะครับผมอันนี้กำลังเหมาะแก่การเลี้ยงนะครับผมเพราะใบค่อนข้างที่จะเข้มแล้วก็เรียวยาวสวยนะครับ หรือว่าท่านใดอยากได้ต้นที่ใหญ่ๆไซส์อลังการไปเลยก็มีกระถางนี้นะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผมคือบอนสีนาคราชที่เป็นใบค่อนข้างที่จะเข้มใบใหญ่ ใบเรียวดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับ แล้วเพิ่นจะมีการบิดของใบด้วยนะครับผมสำหรับบอนสีนาคราชกระถางนี้มีจำนวนประมาณ10กว่าต้นนะครับผมแต่ว่าได้ต้นใหญ่มากๆเลยนะครับผมนี่เดี๋ยวให้ดูจำนวนต้นของเพิ่นก่อนนะครับ กระถางนี้นะครับผมมีความพิเศษตรงที่ได้ลำต้นใหญ่ๆและต้นแน่นๆแบบนี้เลยนะครับผมประมาณ10กว่าต้นและได้หัวใหญ่นะครับสำหรับกระถางนี้สำหรับบอนสีนาคราชกระถางนี้นะครับผมเป็นกอพิเศษกอใหญ่นะครับจะขายอยู่ที่650รวมส่งนะครับผมถือว่าเป็นต้นที่สวยสามารถที่จะไปตั้งประดับไปตั้งโชว์ได้เลยนะครับโดดเด่นดีมากๆเลยนะครับผม สีฮองเฮานั้นหากท่านใดพลาดกระถางใดกระถางหนึ่งก็สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมกระถางอื่นต่อได้นะครับผมราคาเป็นกันเองไม่แพงมากนักนะครับผมขายตามฟอร์มตามขนาดของเพิ่นนะครับผมมาชมกันต่อที่ไม้เป็นพื้นใบสีแดงอย่างเช่นบอนสีง้าวกวนอูนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบบอนสีง้าวกวนอูกระถางนี้นะครับผมได้หลายต้นมากๆเลยนะครับผมได้ประมาณเกือบ20ต้นเลยนะครับ บอนสีง้าวกวนอูกับเป็นบอนโบราณตัวหนึ่งที่เลี้ยงง่ายสามารถที่จะไปตั้งคู่กันกับบอนสีฮองเฮาได้เลยนะครับสำหรับกระถางนี้มีประมาณ10กว่าต้นจะขายอยู่ที่600รวมส่งนะครับผมถือว่าได้จำนวนต้นเยอะนะครับผมสำหรับท่านใดที่ชอบเป็นพุ่มเป็นกอขนาดกลางนะครับผม ว่าท่านใดชอบบอนสีใบแดงอย่างเช่นบอนสีเท้าพันตานะครับผมเท้าพันตากระถางนี่นะครับเป็นต้นไซส์แม่พันธุ์ใบใหญ่มากๆเลยนะครับผมเพิ่นจะมี ลายที่มีมิตินะครับผมสำหรับใบของเพิ่นนะครับผมนี่กระดูกก้านใบค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับผมสำหรับบอนสี เท้าพันตากระถางนี่นะครับมีหลายต้นนะครับผมประมาณ10กว่าต้นเลยนะครับผมเป็นต้นไซส์แม่พันธุ์จะขายอยู่ที่600รวมส่งนะครับอันนี้ก็ต้นใหญ่พอๆกับบอนสีนาคราชเลยนะครับผม ต่อไปนะครับผมจะเป็นไม้โซนข้างหลังนู้นนะครับผมเป็นไม้ที่ กอใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับผมแต่ละต้นนั้นเป็นต้นค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมประมาณ 60-70 เซนได้นะครับผมวันนี้คัดเลือกบอนสีฮกหลงที่เป็นไซส์อลังการมาให้หลายกระถางอยู่นะครับผมแต่ฟอร์มเตี้ยๆก็มีนะครับผมกอนี้เหมาะสำหรับท่านที่ชอบบอนสีฮกหลงที่กัดสียังโบมดนะครับผมและก็ได้กอใหญ่นะครับสำหรับกระถางนี้มาดูรายละเอียดกันนะครับ บางท่านนะครับผมชอบบอนสีฮกหลงที่กัดสีบ่หมดอย่างเช่นกระถางนี้นะครับผมเป็นขอบใบสีเขียวๆแต่ว่าตรงกลางนั้นกัดเป็นสีชมพูแล้วนะครับผมกอนี่นะครับผมเป็นกอค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมแล้วก็เป็นกอเน้นๆเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้คุ้มอยู่ตรงที่ได้จำนวนต้นเยอะมากๆเลยนะครับผมประมาณ20ต้นได้นะครับผมสำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่650รวมส่งนะครับเป็นกอเน้นๆแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดที่รับไปสามารถที่จะแยกเป็น2กอก็ได้นะครับผมหรือว่าจะตั้งโชว์เป็นกอใหญ่ๆอย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็ท่านใดที่ติดต่อมาก่อนก็ได้สิทธิ์เลือกก่อนนะครับผมแต่ว่าถ้าหากท่านใดพลาดกอใดกอหนึ่งนะครับผมยังมีข้างหลังนู้นด้วยนะครับผมอันนั้น ต้นค่อนข้างที่จะสูงใหญ่มากๆเลยนะครับ แต่หากท่านใดนะครับผมบอซีเรียสเรื่องจำนวนต้นนะครับแต่ว่าอยากได้ต้นที่ใหญ่อลังการตะการตานะครับผมสำหรับกระถางนี้มีความสูง 60-70 เซนเลยนะครับผมแต่ว่าจำนวนต้นอาจจะบ่หลายนะครับผมต้นนี้นะครับผมเป็นทรงใบยาวนะครับผมลักษณะของเพิ่นจะเป็นใบออกไกลๆนะครับผมเนื่องจากใบเพิ่นนั้นจะมีติ่งหูด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ลักษณะของเพิ่นนะครับผมจะเป็นติ่งยื่นออกมาแบบนี้นะครับผมเป็นไม้ที่แก่จัดนะครับผมถึงจะมีเอกลักษณ์เป็นแบบนี้นะครับผมสำหรับกระถางนี่นะครับเป็นใบยาวดีมากๆเลยนะครับผมใบใหญ่ล้นฝ่ามือเลยนะครับแต่ละใบของเพิ่นนะครับผมกระถางนี้นะครับผมได้จำนวนต้นบ่หลายนะครับแต่ว่าได้ต้นใหญ่มากๆเลยนะครับผมอลังการนะครับกระถางนี้มีจำนวนต้นอยู่ที่ สำหรับกระถางนี่นะครับผมได้ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับประมาณ 8-9 ต้นนะครับผมรวมทั้งหน่อที่กำลังงอกขึ้นมานะครับแต่ละหัวของเพิ่นนั้นค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับอันนี้เป็นไม้คัดแบบหัวใหญ่มาให้นะครับผม สำหรับกระถางนี้ท่านใดที่ชอบไม้ทรงต้นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับจะขายอยู่ที่500รวมส่งนะครับผมเพราะว่าแต่ละหัวของเพิ่นนั้นค่อนข้างที่จะใหญ่และก็สีค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมสำหรับแต่ละใบของเพิ่นนั้นใบใหญ่ ล้นฝ่ามือเลยนะครับผมฮกหลงใบยาวๆนะครับผมมานำเสนออยู่หลายกระถางอยู่นะครับผมแล้วกระถางที่รองลงมานะครับผมต้นนี้ก็สวยงามบ่แพ้กันเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าจำนวนต้นอาจจะบ่หลายนะครับสำหรับกระถางนี้ 60-70 เซนเลยนะครับผมความสูงพอๆกันเลยนะครับสำหรับกระถางนี้ไปเรียวยาวเช่นเดียวกันนะครับมาดู ลักษณะของต้นนี้ก่อนนะครับ ต้นนี้นะครับผมเป็นต้นที่แก่จัดนะครับผมอายุประมาณ2ปีแล้วนะครับผมใบยาวดีมากๆเลยนะครับผมเหมือนบอนสีนารายณ์เรืองภพเลยนะครับผมแต่ว่าอันนี้เป็นบอนสีฮกหลงนะครับติ่งหู ใต้ใบเช่นเดียวกันนะครับเห็นบ่ครับจะมีเอกลักษณ์ ข้างใต้ใบนี้นะครับผมเป็นต้นใหญ่มากๆเลยนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับผมมี 4-5 ต้นนะครับผมแต่ว่าได้ต้นใหญ่ๆเลยนะครับผมจะขายอยู่ที่370รวมส่งนะครับผมท่านใดที่อยากได้บอนฮกหลงต้นใหญ่ๆนะครับผม นี่ครับมีหน่อกำลังแทงขึ้นข้างๆด้วยนะครับผมสำหรับท่านใดที่ชอบไม้ต้นอลังการต้นใหญ่นะครับ หรือว่าท่านใด ชอบกอใหญ่ๆนะครับกอละ700ก็ยังเหลืออยู่นะครับผมที่ได้จำนวนต้นเยอะๆประมาณ20กว่าต้นนะครับผมเดี๋ยวขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าดูจากคลิปที่แล้วติดต่อมาได้เลยนะครับผม นอกจากบอนสีฮกหลงที่เป็นใบเรียวยาวแล้วนะครับผมท่านใดอยากได้บอนสีปีกนางฟ้านะครับผมที่เป็นไส้แม่พันธุ์ต้นใหญ่ๆนะครับผม วันนี้นะครับมีนำเสนออยู่1กระถางนะครับ สำหรับบอนสีปีกนางฟ้ากระถางนี้นะครับใบยาวดีมากๆเลยนะครับผมกระถางนี้นะครับผมได้เป็นต้นไซส์แม่พันธุ์ความสูงประมาณ 50-60 เซนเลยนะครับมีจำนวนต้นอยู่ที่ สำหรับบอนสีปีกนางฟ้ากระถางนี้นะครับมีเกือบ10ต้นเลยนะครับผมมีแต่ต้นใหญ่ๆนะครับกระถางนี้ ท่านใดที่ชอบไม้ใบเรียวยาวนะครับจะขายอยู่ที่450รวมส่งนะครับอันนี้ได้ต้นใหญ่คุ้มมากๆเลยนะครับผมใบยาวผิวสวยนะครับ ท่านใดอยากได้บอนสีฮกหลงที่เป็นกอขนาดที่ราคาบ่แพงมากนะครับผมกระถางนี้นะครับเป็นต้นใหญ่เช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าจำนวนต้นอาจจะบ่หลายเท่าที่ควรนะครับผมกระถางนี้ได้จำนวนต้นอยู่ที่ สำหรับกระถางนี้ได้จำนวนอยู่ประมาณ 6-7 ต้นนะครับผมมีแต่ต้นใหญ่ๆแล้วก็มีหน่อแทงขึ้นข้างๆด้วยนะครับบอนสีฮกหลงกระถางนี้จะขายอยู่ที่350รวมส่งนะครับอันนี้ท่านใดที่มีงบไม่มากก็สามารถที่จะเลี้ยงบอนสีที่เป็นหัวใหญ่ต้นใหญ่ๆได้เลยนะครับผม มาปิดท้ายกันที่กระถางนี้นะครับผมท่านใดที่จะได้บอนสีฮกหลงต้นใหญ่ๆนะครับผมกระถางนี้นะครับผมมีจำนวนต้นอยู่ที่ กระถางนี้นะครับผมได้ 7-8 ต้นใหญ่นะครับผม บอนสีฮกหลงกระถางนี้จะขายอยู่ที่450รวมส่งนะครับท่านใดที่ชอบราคาไหนหรือท่านใดที่พลาดกระถางใดกระถางหนึ่งสามารถที่จะขอดูต้นอื่นๆได้นะครับผมเนื่องจากเป็นฟอร์มที่ใกล้เคียงกันและก็ความสวย พอๆกันนะครับผมเพียงแต่ว่าบางกระถางบางต้นนั้นจำนวนต้นอาจจะบ่หลายนั่นเองนะครับผมก็เลยทำให้ราคานั้นแตกต่างกันนั่นเองนะครับผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมถึงตรงนี้นะครับผม ติดต่อมาได้ที่ 0825698645 ยินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้เด้อครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ